เรือนจำกลางคลองเปรมปล่อยตัวนักโทษชาย 89 คนตามพระราชกฤษฎีกา พระราชทานอภัยโทษเนื่องในวาระ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี นายนิมิต ทัพวนานผู้บัญชาการเรือนจำคลองเปรมเป็นประธานปล่อยอภัยโทษ ผู้ต้องขังราชทัณฑ์เนื่องในวาระ 60 พรรษา สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี 2 เมษายน 2558 โดยผู้ต้องขังชายที่ได้รับการปล่อยตัวตามพระราชกฤษฎีกาพระราชทานอภัยโทษ พุทธศักราช 2558 ในเรือนจำกลางคลองเปรมมีนักโทษชายทั้งสิ้น 300 คน รอบแรกปล่อยตัว 89 คน เป็นชายไทย 84 คน ชาวต่างชาติ 5 คน คดีทั่วไปอาทิ ชิงทรัพย์ เมาแล้วขับ และมีโทษจำคุกเหลือไม่เกิน 1 ปี หรือเป็นนักโทษชั้นเยี่ยม คงเหลือโทษจำคุกไม่เกิน 2 ปีนายนิมิตเชื่อว่าการปล่อยตัวครั้งนี้ผู้ต้องขังจะไม่กลับไปกระทำผิดอีก เพราะทุกคนเป็นกลุ่มนักโทษบำเพ็ญประโยชน์ และต่างเฝ้ารอการรับพระราชทานอภัยโทษ และซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ